ครับสวัสดีครับผมบอยจากเว็บไซต์ The Dose Seed นะครับเว็บไซต์ขายเมล็ดพันธุ์กระบองเพชรและพืชอวบน้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแสดง วิธีการ สาธิตเรียกว่าสาธิตดีกว่าสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดกระบองเพชรโดยใช้ชุดเพาะสำเร็จรูปนะครับที่ทางเว็บขายอยู่ตอนนี้ครับผม ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านการเพาะเมล็ด อะไรมากมายนะครับ ก็ อาศัยเปิดอินเทอร์เน็ต Google หรือไม่ก็ YouTube นะครับแล้วก็เอามาดัดแปลงเอามาใช้ที่บ้านนะครับก็เอามาใช้กับวัสดุที่อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะก่อนอื่นก็จะมาขอแนะนำก่อนเลยว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมีชุดเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นเมล็ด วันนี้ก็จะมา เพาะไอ้ตัว เอสโตแล้วกันนะฮะ คือจะเป็นเมล็ดที่มีขนาดใหญ่หน่อย นะครับผม ครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น ชุด เครื่องมืออุปกรณ์ขนาดเล็กครับที่จะไว้สำหรับตักดินหรือพรวนดินอะไรอย่างนี้นะฮะ กรรไกร ปากกาเคมีไว้สำหรับเขียนชื่อต้นไม้นะครับ จะมีช้อนพลาสติกนะครับ ช้อนพลาสติกที่จะเอาไว้ตัก ปุ๋ยยาน้ำอะไรก็แล้วแต่จิปาถะนะครับมีไม้ที่สำหรับจะเอาไว้ จัดเมล็ดนะครับตอนวางเมล็ดลงกระถางนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น อ่างพลาสติกแล้วจะไว้แช่กระถางนะครับแล้วก็มี น้ำขวดน้ำนะครับ น้ำที่ตวงไว้ขนาด 1.5 ลิตรนะครับผม แล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นไอตัวฟอกกี้นะครับที่เราจะมาฉีด นะครับผม โอเค อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าพูดไปด้วยอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ คนเดียวเลยคนนี้นะครับผม ก่อนอื่นก็จะมาดูก่อนเลยว่าชุดเพาะที่มีเนี่ยคือ เรามีอะไรไปให้บ้าง นะครับ ก็ถือว่าง่ายนะ สำหรับผมก็คือถ้าเป็นชุดเพาะไปเงี้ยคือเราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ หรือไม่ต้องไปหาวัสดุปลูกอะไรเงี้ยเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ปลูก เยอะแยะหรือมากมายอาจจะพอแค่10กระถาง5กระถางนะครับถ้าซื้อเป็นชุดเพาะก็คือจะง่ายนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะมาดูตัวดิน นะครับ ตัวดินนี้ผมจะใช้เป็นพีชมอสนะครับ ผสมกับตัวยากันเชื้อรา เวอร์มิโคไลท์แล้วก็ เพอร์ไลท์ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นถุงซิปที่สำหรับเอาไว้ ขั้นตอนสุดท้ายตอนที่หยิบกระถางใส่แล้วก็ปิดปากถุงนะครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม นะครับอันนี้เป็นหินภูเขาไฟสำหรับรองก้นกระถาง นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เห็นไหม อันนี้จะเป็น ยากันเชื้อรานะครับที่แถมที่ให้ไปที่มันมีอยู่ในชุดปลูก อันนี้จะเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย เม็ดกรวดเม็ดทรายตัวนี้คือผมทำการก็เนี่ยนะแช่ยากันเชื้อราแล้วด้วยนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยที่สำหรับเอาไว้ รองก้นกระถางหรือว่าจะไว้โรยหน้าตอนที่ต้นไม้โต แล้วก็ได้นะครับผม แล้วตัวนี้คือจะเป็นกระถาง กระถางก็จะเป็นกระถางขนาด ความสูง 2.5 นิ้วนะฮะแล้วก็ความกว้างประมาณ 2.7 นิ้วหรือเรียกง่ายๆก็คือกระถาง 2.5 นิ้ว กระถาง1กระถางเนี่ยจะเพาะได้ สูงสุดเลยเนี่ย25 เมล็ด25 เมล็ดคือถือว่าสุดเต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าให้ดีก็อาจบางคนอาจจะชอบโล่งๆก็สัก10 เมล็ดก็พอ นะครับแต่ผมก็25 เมล็ดเลยแล้วกัน โอเค นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาผสม น้ำยา เชื้อรากับน้ำก่อนเพื่อที่จะสำหรับเอาไว้ แช่ตัว กระถางนะครับกับเอาไว้สำหรับฉีดพรม ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ก่อนอื่นผมจะ นะ หาอยู่ <laughs> ผมก็หายาเชื้อกันเชื้อราอยู่เอาไปวางไว้นี่นะครับยากันเชื้อรา นะครับผมแล้วก็น้ำ นะครับผมก็จะเอาน้ำเนี่ยเทใส่ไปก่อนเลย นะครับ เทใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีช้อนพลาสติกนะครับช่วยตักน้ำ ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนเลยก็บอกเพื่อนๆพี่ๆไว้ก่อนเลยว่า ในการเพาะเมล็ดที่มีการใช้สารเคมีเนี่ยในทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงมือแล้วก็ผ้าปิดจมูกด้วย แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะตัวเองเนี่ยผมเองก็ไม่ถนัดแล้ววันนี้เป็นสาธิตก็เลยไม่ได้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พวกนั้นมานะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยก็คือแนะนำให้รีบไปล้างมือถ้าเกิดโดนที่ตัว ยาตัวสารเคมีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยก็แกะเปิดปากถุงขึ้นมาเลย นะครับ เปิดปากถุงปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตักน้ำที่มีอยู่ในนี้แหละนะครับใส่ไว้ในถุงเลย ใส่ไว้ในถุง นะครับคั่ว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  นะครับก็เทออกมาเลย โอเค ถุงนี้ไม่ถุงซิปไม่ต้องเก็บไว้นะทิ้งได้ นะครับ ต่อไป ก็ เอาที่เราตวงไว้นี่แหละครับเอามากรอกคืนขวดไว้นะครับก็คือ1ซองซิปเนี่ยผมจะใช้ผสมน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ก็มากรอกคืนขวดไว้ แล้วก็เหยาให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็มา ทำการ ตวงกระถาง ว่าปกติแล้วมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เราจะ ทำการกระถางเอากระถางเนี่ยไปแช่ในน้ำนะครับโดยที่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะวัดความสูงของระดับน้ำที่อยู่ในนี้ก่อนนะครับ ก็คือให้สูงอยู่ประมาณเนี่ยครับขอบกระถางประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับบางขั้นบางตอนผมก็จะไม่อธิบายเพราะว่าให้ดูที่วิดีโอเอานะฮะ อันนี้ก็คือน้ำที่เราจะไปแช่กระถางเราได้ละ นะครับผม ต่อไปก็ น้ำส่วนที่เหลือเนี่ยก็มาใส่ตัวฟอกกี้นะครับผม จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเพาะกี่กระถาง ผมใส่ไปสัก ครึ่งแล้วกันหรือมันก็หมดเลยแล้วกัน เพราะวันนี้เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ผมก็จะเพาะ อีกประมาณสัก10 กว่ากระถางนะครับ ครับทีนี้เราก็ มาทำการจัดเตรียมกระถางนะครับ โดยที่ตัวนี้จะเป็น หินภูเขาไฟที่จะแบบรองก้นกระถางนะครับ อันนี้คือสำหรับ1ชุดก็คือสำหรับ1กระถาง เทใส่ไปเลยครับก็พอดีชุดหนึ่งของผม นะครับ แล้วก็ตามด้วย ดินเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้บอกครับตัวดินมีผสมยากันเชื้อราไปถ้าไงก็ระวังหน่อยถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ถุงมือ นะครับ เทลงใส่ไป ก็ใส่จากครึ่งหนึ่งนะครับทำการเคาะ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  นะครับ เพื่อมันจะเสมอไป ตัวดินเพาะที่ให้ไปเนี่ยคือมันจะเกินกระถางอยู่แล้วนะครับก็คือให้ไปเผื่อไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องใช้ทั้งหมด นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยออสโมโคสนะครับ ออสโมโคสก็โรยๆไปนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจับหน่อยแล้วกันฮะให้มันกระจายไปทั่วๆ ประมาณนี้ที่หน่อยๆนะครับ แล้วก็ ใส่ดินกลบนิดนึงอันนี้คือใส่ให้เต็มกระถางเลยนะครับ ครับเมื่อกี้ตัววิดีโอมันตัดไปนะครับก็ใส่ดินเพาะให้เต็มกระถางเลยนะครับ แล้วก็เพาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อมาก็เอา ตัวเมล็ดนะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ย นะครับเทใส่ ผมก็จะ แล้วก็ นะครับก็คือใส่ผมก็จะเทใส่ไปเลยแหละ ก็เดี๋ยวค่อยจัดทีหลัง นะครับ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดเล็กเนี่ย ผมก็จะมาเทใส่กระดาษสีขาวก่อนนะครับเพื่อแล้วก็กระดาษสีขาวเนี่ยมาเทใส่กระถางอีกทีนึง นะครับผม ต่อไปเราก็จะมา ทำการจัดเมล็ด นะครับ ปกติแล้วเมล็ดที่โตถ้าจะเพาะเนี่ยแนะนำเวลาเราวางเมล็ดเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยตัวเมล็ดจะมีส่วนที่ นูนขึ้นมานะครับแล้วก็บุ๋มลงไปนะครับให้เอาส่วนที่นูนเนี่ยเอาไป สัมผัสกับหน้าดินนะครับแล้วก็คือหมายถึงพูดง่ายๆคือเอา หงายส่วนที่บุ๋มขึ้นมานะครับ ว่าไอ้บริเวณรากมันจะออก บริเวณส่วนที่มันนูนนะครับ จะได้ตั้งต้น ได้ไวขึ้น นะครับ ก็พยายามจัดระเบียบ ให้กระจายกระจายอย่าให้มันแน่นมากนะครับผม ส่วนในการโรยทรายก้อนกรวดที่จะปิดหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็แล้วแต่นะครับบางท่านอาจจะไม่โรยก็ได้นะครับจะไว้โรยตอนที่มันงอกขึ้นมาแล้วก็ได้ นะครับ ผมเองก็มีบางทีก็โรยบ้างไม่โรยบ้างนะครับแล้วแต่ว่า สะดวกตอนไหน นะฮะ บางทีก็ขี้เกียจนะครับ โอเคนะครับอันนี้หน่อยหนึ่งอีกเม็ด อ่ะโอเคถือว่า ใช้ได้ละ นะครับผม ก็ทีนี้ก็จะเอากระถางเนี่ยนะครับไปแช่น้ำ ก็ตอนเวลาวางเนี่ยคือวางไปเบาๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราวางแรงไปเนี่ยน้ำกระแทกหน้าดินขึ้นมานะครับ โอเค นะครับ ปกติแล้วก็จะแช่ไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ คือให้น้ำเนี่ยมันซึมมาด้าน หน้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นสีของตัว ดินเพาะเนี่ยจะไปเข้มขึ้น โอเคเนาะ ก็ต่อไปแต่ตอนนี้คือมันเป็นวิดีโอสาธิตนะฮะผมจะไม่รอถึง 15-20 นาทีถือเป็นการสาธิตแล้วกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็ จะโรยนะครับเม็ดกรวด นะครับผม ซึ่งก่อนโรยเนี่ยผมจะทำการฉีดน้ำยา ก่อนเที่ยวหนึ่งนะครับ เพื่อ เรียกเผื่อเมล็ดเนี่ยมันมีเชื้อราติดมานะครับ ก็คือ นะครับผมฉีดลงไปเลย เดี๋ยวเช็คก่อนว่าบานป่ะ โอเคนะครับฉีดไป ฉีดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคฉีดเสร็จแล้ว ต่อไปก็เอา กรวดนะครับที่เราเตรียม โรยบางๆนะครับ จะไม่โรยก็ได้นะครับโรยตอนสุดท้ายก็ได้ นะครับถ้าใครมีเวลาว่าง นะครับ ตัวเม็ดกรวดนี่ก็จะมียากันเชื้อราติดมาด้วยนะฮะ ตัวบริเวณผิวมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็อย่า แนะนำก็คืออย่าให้สัมผัสโดยตรงแล้วกันหรือว่าจะเอา เห็นกรวดเหลือไปใส่ตู้ปลาอย่านะฮะ นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปก็ นะครับเอาที่เราแช่ไว้เนี่ย ยกขึ้นมาใส่ถุงซิป ก็ จะหยิบ อะไรนะ ยกขึ้นมา นะครับ ให้น้ำ สะเด็ดนิดนึงนะครับแล้วก็วางตั้งเขาทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาคราวนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับก็คือเขียนชื่อไม้ นะครับเขียนวันที่เพาะชื่อไม้ นะครับอันนี้จะเป็น Super Capital โทษ Super Capital Super VE โอ้ Asterisk กลางนะครับ วันนี้วันที่ไหนนะ วันที่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยเขียนแล้วกันนะครับจำไม่ได้นะครับ แล้วก็จำนวนเมล็ด นี้ผมใช้ 25 เมล็ด โอเค แล้วก็เปิดฝาถุงเลย เพื่อเอา กระถางเนี่ยครับ จะยกขึ้นมาเนี่ย ใส่ลงไป พยายามประคองประคองประคองนะครับ จัดระเบียบสังคมให้ดีหน่อย นะครับประคองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการฉีดน้ำยาเที่ยวหนึ่ง นะครับ เพื่อ ถุงเราไม่สะอาดนะครับฉีดไปสองสามทีก็พอ สองสามทีฉีดไปหก นะครับ แล้วก็ทำการปิดปากถุง ก็ ไปวางในที่ร่มนะครับ ก็คือ ในที่ร่มนี้นี่คือในที่ที่มีแสงสว่างนะไม่ใช่ว่าไปวางไว้กลางแดดนะครับ ปกติตัวเอสโตเนี่ยใช้เวลางอกเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะงอกจนครบแล้วล่ะนะครับผมโอเคครับถ้าไงก็ขอบคุณมากครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษ ทางลูกค้าและทางผู้รู้นะครับ อาจจะมีผู้ที่มีประสบการณ์ และผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้แล้วบอกเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะส่วนตรงนี้ตรงนั้น อันนี้ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่ายอมรับนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่ผมทำผิดไปเนี่ยคือต้องให้คำแนะนำผมได้นะฮะ ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาดูวิธีการเพาะ เมล็ดที่มีขนาดเล็กลงมา อย่างพวก ไลท็อปหรือไม่ก็ พวก โมนิราเรีย นะครับแล้วก็หรือไม่ก็พวกหูกระต่ายก็ โมนิราเรียนะครับ โมนิฟอร์มิสอะไรพวกนั้นนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม